ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนกันแล้วกันนะคะ ช่วงนี้กับน้องผึ้งน้อย คิ้วแตกเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ก็เช่นเดิมนะคะ ไปส่งดีท็อกซ์นะคะ ก๋วยจั๊บยังบ่น่าจะบ่ถึง เพราะว่าเขาบ่ได้โทรมาหาเผิ้งเลยแหม พวกอันขนส่งอะนะ บ่แม่นฮอดมื้ออื่นบ่ ช้าอยู่เด้ แต่ว่าเผิ้งก็ขอโทษพี่น้องด้วยนะคะ ถ้าส่งของช้านะคะ ถ้าส่งก๋วยจั๊บช้า น้องผึ้งขอโทษอีหลีพี่น้องว่าเพิ่นสั่งไปวันอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าของยังบ่ถึงนะคะ เพราะว่านั้นเพิ่นลูกค้าหลายแหม เพิ่นเฮ็ดใหม่บ่จัก เพิ่นบ่แน่ใจ แล้วก็ที่ไหนอย่าข้ามโฆษณานะจ๊ะ อย่าข้ามโฆษณานะคะ แต่ว่าผมให้ วันนี้กลับบ้าน วันนี้กลับมาหาคุณตานะคะ ขออนุญาตถ่ายบนรถ ซื้อผลไม้ ซื้อนม ซื้ออันนม แต่ว่าคนไปแล้วค่ะพี่น้อง คนไปบักหลายหนึ่ง ซื้อผลไม้ ซื้อบอกพวกบักสม พวกเป็นวิตามินซี พวกหยังหลายๆ แหม เพิ่นเป็นวูบ ตาเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมื้อนี้นะคะ คือเพิ่นว่าเพิ่นเข้าโรงพยาบาล เพิ่นนอนอยู่โรงพยาบาลนะคะ ออกวันนี้ อันเพิ่นเป็นไทรอยด์เป็นพิษ ไทรอยด์เป็นพิษนะคะ เพิ่นเคยไปผ่าตัด เคยไปหาหมอแล้วนะคะ อยู่ขอนแก่น ซึ่งผ่าตัดบ่ได้นะคะ เพราะว่ามันใหญ่มากแล้วนะสิแม่พี่น้อง อยู่คอเพิ่นตอนนี้ก็คือดีขึ้น เพราะว่ารักษามานานมากแล้วนะคะ รักษามาแบบโดนหนึ่ง โอ้ย แต่หน่อยไทบ้านนี่ จะเป็นเฒ่าไวเนาะ เกิดเมื่อวานนี่มีผัวมีลูกเบิดแล้ว เอ้ย จะเป็นคันเนาะ บัดถ้าพวกเราคนเฒ่าคือสิตายว่าทันมีผัวอยู่ ผู้เขาพร้อม เขามีเงินเขาบ่ทันได้มีผัวอยู่ บัดหาอีบ่พร้อมแต่ลูกแล่นก่ายขาก่ายแข้งแหละ งงขนาดเลยว่าซุมนี่บ่ไหว บ่ไหวพี่น้อง อ้าว ผู้ใดเปิดแอร์คือจั่งคือสิแช่แข็งกันบนรถแท้ น้องข้อยจนสะบั้นตาย ข้อยลืมว่าข้อยเปิดแอร์แฮงโพด คือเฮาชินเนาะ เราชินกับการเปิดแอร์แรงๆ นะคะ มีแต่คือพี่น้อง มีแต่ค่าแบบมื้อนี้มาเสียเงินแบบโดยเฉพาะเลย คือกลับบ้านมาแบบว่า รถแม่ก็คือหม้อน้ำซึม หม้อน้ำรั่ว พวกสายยางมันรั่ว ก็เอาไปเข้า ก็อันจักบาท ผู้นี้เพิ่นจ่ายหลายหลาย 4-5 พันนี่ล่ะ เพิ่นก็สิได้จ่ายให้เพิ่น ซึ่งตอนนี้คือยังบ่ทันได้มี <laughs> ขออนุญาตได้ไหมเด้อ เอารถไปซ่อมท่ารถเด้อ ก็เลยเพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้แหละ เพิ่นเลยบอกว่า เอารถไปซ่อมท่ารถเด้อ เดี๋ยวขายของก่อน เพิ่นก็เลยว่าขายดีท็อกซ์ ขายอันนั้นได้เงินก่อน จั่งสิเอา จั่งสิซ่อมให้ดอก เพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นก็เอาเข้าไปแล้วล่ะ เพิ่นสิเฮ็ดให้ดอก เพิ่นว่า ก็คือแม่เนาะพี่น้อง แต่ข้อยตั๋วลาว แต่กี้ข้อยยังตั๋วหลายกว่านี้ดอกวะ ข้อยมีข้อยบ่อยากเลยพี่น้องเอ้ย แต่ข้อยก็สู้ตายค่ะ เกิดเป็นกะเทยนี่ ข้อยถ้าบ่สู้ตายคือไปบ่รอดเด้ คันสิไป ไปให้มันสุด อย่าให้เขาสมน้ำหน้าเด้พี่น้องเอ้ย ตายมาเขาเหยียบซ้ำคือขี้นี่ดิ จงอยู่อย่างขี้หมาค่ะ ถึงไม่มีค่าแต่ไม่มีใครกล้าเหยียบนะคะ คือน้องอ้ำนี่แหละ <laughs> บ่กล้าเหยียบก็ได้ขอด่าดิ นั่นแหละ นึกว่าเพิ่นก็เพิ่นว่าเพิ่นเป็นวูบพี่น้อง คือเพิ่นเป็นหลายโรค เป็นไทรอยด์ เป็นพิษ เป็นอิหยังระบบขับถ่ายเพิ่นนำ เพิ่นก็เลยเอาดีท็อกซ์มาให้เพิ่น ตอนนั้นเพราะว่ามันดี แต่ตอนนี้จักเอามานำบุ เพิ่นก็จื่อบ่ได้พี่น้อง เพิ่นก็ฟ้าวเนาะ เพิ่นไปส่งของแล้วเพิ่นก็ฟ้าวออกมาเลยจั่งซี้ แม่โทรบอก ก็เลยรีบกลับออกมาเลย มาที่นี่หั่น กระเทยก็ได้ มันยุ่งมันย่วยอยู่ ตอนนี้คืออยู่หนทางนะคะ เพราะไปซื้อของ โอ้ย ฝากกันจนขึ้นจะเปิดเย็นบ่เย็น อยู่ถนนนะคะ นี่อยู่หน้าบ้านนะคะ อยู่หน้าถนนก็ต้องย่างเข้าไปในซอยอีกตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ ก็เพื่ออรรถรสของบุคคลต้องถ่ายให้ดูทุกวันนะคะ ถ้าไม่ถ่ายเขาก็จะว่าผึ้งน้อยทำไมไม่ลงคะ กลัวดราม่า เราบ่ย้านดราม่าจักเม็ด ย้านแต่บ่ได้ด่าบ่ได้ป้อยคน ข่อยเดี๋ยวข่อยเว้าอีหลี มาด่าเขาโลด ด่าข่อย ข่อยก็มีได้เว้า ดราม่าข่อยอะไรข่อยแฮงเว้า ไปเลยจ้า เต็มที่ ข่อยสิอัดคลิปอยู่ อันเรื่องอันนั้น อันน้องเครื่องของแม็กหน่อย แฟนของแพรรี่นะพี่น้อง เพิ่นว่าใส่ร้ายเขาหรือเปล่า เขาคือออกมาเว้าเขาปฏิเสธ โอ้ย บ่มีโจรบ่ได้ว่าฉันขโมย ฉันขโมย มีบ่ได้ว่าดอก ฉันนี่เป็นคนขโมยไป ฉันนี่เป็นคนโกงได้เธอ เธอเล่นนำฉันบ่ เพื่อได้สิมาเว้านำสูเป็นโจร เขาก็บ่เว้าแล้วเนาะ จะเป็นปอบจะเว้าอยู่บ่ซั่น ข่อยเป็นฉันเป็นปอบ ฉันกินตับอีผีหลอกนะมาพันว่า มีบ่ได้ว่าเจ้าของดี เจ้าเอาเจ้าของชั่วดอก แต่คนเมาก็จะฉันไม่เมา ฉันไม่เมา บ่ตาก็บ่มื่นแล้วผู้ใดก็ได้ คือข่อยนี่ล่ะ ก็จะเว้าลงช่องนั้นอยู่ เอาผึ้งน้อยก่อน คือแต่ว่าผมบ่ถ่าย ผึ้งไม่ได้เข้าไปถ่ายกับคุณตาให้นะคะ ว่าผู้เฒ่ากะหลายอะไรกับเด็กน้อยกะหลาย คือมันจะเสียงดังมาก แต่ก็บ่มีตากล้องจั่งซี้พี่น้องคะ เลยผึ้งเอาโทรศัพท์มา กล้องมันจะมืด เพราะว่ามันจะบ่ได้สว่าง เพราะไฟเพิ่นจะใส่แบบไฟ LED เล็กๆ ไฟแบบตัวตะเกียบน้อยๆ จั่งซี้ เพราะเดี๋ยวแสงสว่าง ผู้เฒ่าเพิ่นมักจั่งซี้ เพราะยายหนูเพิ่นก็ตาบ่ดี เพิ่นเลยใส่แสงหลายบ่ได้จั่งซี้แหม แต่ว่าตาบ่ดีเด้ แต่ว่าหูดีดี โทรทัศน์เปิดประมาณ 2 ขีดนี่ล่ะ เฮาได้เงี่ยงหูฟังสิ แต่ว่าลาวหั้นหูดีขนาดได้ ยายหนูก็ได้ คุณหนูนะคะ กับคุณละไมนะคะ เพิ่นพากันเป็น มีแต่ผู้ป่วย อันน้องก็เป็นอันไข้ออกตุ่มแหมพี่น้อง ไข้แล้วแบบว่ามันมีตุ่มด้วยนะ กะเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมื้อนี้คือกัน เมื่อวาน แต่ว่าตาออกมื้อนี้ และหลานกับหลานน้อยก็ ลุงก็ป่วย คุณลุงก็ป่วย เสีย ญาติพี่น้องกันกองอ้วนเนาะอยู่โรงพยาบาล ว่าได้ออกพร้อมกันมื้อนี้เบิดทุกคน เอ้ย มีแต่ผู้ป่วย คันตา นั่นล่ะ เพิ่นก็เลยต้องกลับมาบ้าน เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ เพิ่นก็ฟ้าว เพิ่นบ่ได้ซื้อหยังมาให้กิน เพิ่นก็เลยกลับไปซื้อผลไม้ เพราะคิดว่าผลไม้เป็น น่าจะมีประโยชน์กับผู้ป่วยเนาะ ก็น่าจะมีวิตามินซี มีอะไรนั่นนี่นู่นที่เป็นประโยชน์กว่าไปซื้อแนวอื่น เพิ่นก็เลย อ่ะ โอเค ซื้อมาเป็นหนี้พนักงานเซเว่น พอบ่หันว่าเงินบ่พอ ใส่บัตรก็บ่ได้ ใส่บัตรรูดก็บ่ได้ เอ้ย หยิบ จักใส่บัตรอิหยังรูดก็ได้ ปีนี้น้อง 200 น้องก็เป็นพนักงานเซเว่นอยู่หั่น ก็เลย อ่ะ ยืมแหน่ เอาไหมกูยืมแหน่ ก็เลยว่า ติดหนี้เขาพร้อม กระเทยงง สวยงง มันบ่มีธนาคารนำค่ะอยู่หั่น คืออำเภอผึ้งเป็นอำเภอที่ค่อนข้างที่จะบ้านนอกในนิดนึงนะคะ มีเซเว่นก็บุญหัวแล้วนะคะ สู้ตายได้กระเทย นี่แหละค่ะ อัปเดตชีวิตกระเทยนะคะ อุ้ย พี่น้อง คาดว่าจะปวดแครี่ดี คาดว่าพาวชามิงจะออกฤทธิ์ออกเดชดีว่ะ อุ้ย คือปวดคักแท้เด้ บ่ได้คือจังแครี่จะออกนั่นแหละ แต่น้องอ้ำยุ้มไว้อยู่ ยุ้มไว้สุดความสามารถนะคะ เพราะ <laughs> ผู้ใดกินแล้วต้องรู้จักอันนี้ดีนะคะ กินพาวชามิงจะรู้จักดีว่าถ้าปวดแล้วต้องลงนะคะ พอยุ้มได้ก็ยุ้ม ยุ้มไม่ได้ก็ลาดนะคะ ยังบ่ได้เบิ่งเลยว่าแม่กินข้าวกับหยังน่ะ แต่ว่าลงจากนี่ล่ะ ลงจากคลิปนี้ก่อน เพื่อเขาจะไปถ่ายอันอีกคลิปนึงนะคะ พี่น้องเบิ่งในช่องผึ้งนัวนะคะ ชี้แจงแถลงข่าวอีกแล้ว ตดได้บ่ กูแบบ สิล่ะ มันบ่ทันออกเนาะ อ๋อ ผู้จบเจือกัน ไทบ้านข้อยก็เมาเป็นบ้าเป็นเสียเส้น สูบยาสูบมาไปก็เป็นบ้าเป็นบอเป็นซึงซิกงิกไป ผู้ดีๆก็เป็นบ้าไป โอ้ย อย่าไปหาเล่นหาเฮ็ดเด้อ สิกินเหล้ากินยาบ่ว่าดอกวะ แต่อย่าไปหาเฮ็ดแนวมันแบบว่าเกินแบบนั้นมันบ่ดีนะพี่น้อง อย่าไปหาโกงคนเด้ เขาด่าเด้ คือสิปวดแครี่คักๆ โอ๊ย ตายแล้ว อ้ำตายแล้วแท้ ตายแน่ อีเพิง โอ้ my gosh หกขนาดรถกับรถกับบ่ทันล้างอยู่ หกเหี้ยเลี่ยเล็ม สารนม ซื้อบักแก้วมังกรกับ แต่ว่าซีซี่อันนี้ก็เป็นของเพิงนี่แหละ ผู้ใดสนใจดีท็อกก็ติดต่อมาได้นะคะ รับจ้างรีวิวนำ โฆษณารีวิว อุ้ย ปวดตก ปวดแครี่ เฮ้ย คลิปกับว่าถ้าได้ครบ 10 นาทีอยู่บัดทีนี้ตาย อีเผิงมึงตายแท้ๆโลด ให้ยายละไม่ล้างรถเด้อ <laughs> ฝากพี่น้องอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ เอาไปเนาะ ไปเนาะ แก่งเลยเนาะ มีแต่ผีบ้าที่รู้จักกันนะมื้อนี้ โอ้ย นี่แหละพี่น้อง ก็เลยกลับมาบ้าน มาหาคุณตา มาเยี่ยมคุณตานะคะ เพิ่นก็แค่แน่เว้าแวบๆแล้ว คือสิบ่เป็นหยังหลาย บ่อยู่บ่เซาเนาะ ก็ไหนก็ไปว่าไปขายอู่ ไหนก็พะโวเพเว ไปขายอัน ไม้กวาด เฮ็ดเบิด ขายเป ขายไม้กวาด กรีดยาง บ่อยู่บ่เซา ลาวเป็นคนบ่ใช้เงินแหมพี่น้อง ลาวสิหาไว้หยังกระดอกกระเดือ เอาบ่มีผู้ใดมันอันนั้นสั่นมาเฮาดอก ลาวดอก ลาวก็ใช้ผู้เดียวหั่นล่ะ เว้าถึงเนาะ พัดลมก็ยังบ่ซื้อ เฮาซื้อพัดลมให้ก็พากันเปิดลางเทื่อ มีแต่ว่ายายเพิ่นตาบ่ได้ซื้อพัดลมตัวน้อย ตั้งซื้อตัวเล็ก บ่เอาแล้ว บ่เอา เสียก็เลยเอาเงินให้ มื้อนั้นก็ได้ FC เพิ่นก็ส่งเงินมา ซื้อพัดลมให้ก็เอาเงินให้ ตอนนี้คือ มีพัดลม เพิ่นก็บ่พากันซื้อพัดลมใหญ่พี่น้อง เพิ่นก็ซื้อพัดลมน้อยๆ แต่เพิ่งจะซื้ออยู่ หาเงินก่อน บ่ได้ซื้อให้เพราะบ่เอาหั้นนะ ก็เลยเอาเงินให้เพิ่น ไปแล้วล่ะพี่น้องคะเดี๋ยวขนของลงไปให้เราก่อนก็น่าจะเหลือหลายชิ้นดอกเหลือนิดๆหน่อยๆนี่แหละ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้ำผึ้งน้อยด้วยนะคะอุ้ยขั้นดังพี่น้องมีเจ้าขนหมาขดมหมาอะไรอะไร ให้เป็นเจ้าของแบบพุ่มเพียเป็นยังไงไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องเพิงน้ำช่องน้องเพิงมี3-4ช่องนั่นแหละมีเพิงน้อยเพิงน้อยคิดเพื่อนน้อยคิดแต่ที่มี3ช่องมี Facebook แฟนเพจอะไรกัน YouTube ผึ้งนัวจะมี1ช่องเป็น4ช่องนะคะ ฝากพี่น้องให้กำลังใจนะคะอย่าขามโฆษณาน้องเพิงได้พี่น้องเด้อถ้าขามโฆษณามันจะไปได้เงินหลายเด้ มันสิได้เงินบ่หลายเด้พี่น้อง มันจะบ่พ่อคาใส่นี่ เป็นนี่หัวหน้าพัฒนใจอยู่ แต่เรากับอะไรเคยออกดอกไม่เป็นข้อดี <laughs> ไปแล้ว